โอเคครับก็ต้องขอกราบสวัสดีท่านผู้ชมทุกท่านกันด้วยนะครับเพราะผม Get Channel นะครับผมวันนี้ก็เป็นวันคริสต์มาสนะครับผมก็ขอให้ทุกคน มีความสุขสุขภาพแข็งแรงนะครับผมก็สมหวังอะไรก็ขอให้ได้สิ่งนั้นนะครับ ก็ สำหรับวันนี้นะครับผมขอให้ทุกคน มีความสุขแล้วก็ผมก็อวยพรให้ทุกคนนั้น มีความสุขมากๆเลยนะครับผม โอเค ถ้าไม่ให้เสียเวลาเรามา รับชมกันเลยดีกว่าโอเคครับผม let's go อ้าว แล้วผมใส่ได้ไงอะ What เดี๋ยวนะ เดี๋ยว มันปิดใช้งานไม่ได้หรอแล้วมันกดได้ไงอะ เฮ้ยหรือว่ามันใช้ได้แล้ววะ เฮ้ย ใช้ได้ไง มันปิดอยู่ไม่ใช่หรออหย่างวะ <laughs> ใครก็ได้ตอบผมทีมันคืออะไรครับเนี่ย ไอ้เหี้ยงงเลยเหี้ยปิดใช้งานแต่กดใช้งานได้คืออะไรอะหรือว่าผมเป็น GM พี่เป็น GM นะน้องๆน้องๆอยากได้อะไรพี่ให้พี่เป็นซานตาคลอส อยากได้อะไรไหมอยากได้แต้มเลือดถึงสัก2 ล้านไหมเดี๋ยวพี่ให้เลย ก็เชื่อละ วันนี้ผมจะแบบผมเป็นซานตาคลอสผมจะมาแจกของขวัญนะ ทันบอกว่า ไปทันอยู่ทันอยู่ทันอยู่ ไป ผมจะเป็นซานตาคลอสผมจะแจกของขวัญตามมานานแล้วแต่ไม่มีเวลาดูไม่เป็นไรครับ แค่มาดูช่องผมผมก็ดีใจมากๆแล้วนี่ผมเป็นซานตาคลอสนะดูเปล่า ปาไม่โดนเลยว่ะ เอ้าไอ้เชี่ย perk แม่งไม่ทำงานทุกคน เชี่ย เฮ้ย perk แม่งไม่ขึ้น กูเวแล้วทุกคนผมได้แค่3 perk เฮีย ผมมีแค่3 perk โอ้ my god แย่แล้ว โอ้โห เซ็งเลยครับมีแค่3 perk โคตรเซ็งอ่ะ เจ๊ อะไรวะ มึงไม่ได้ hack ใช่ไหม กูยิ่งระแวงอยู่ มึงไม่ได้ hack ใช่ไหม โอเคหนึ่งที ตาย ไปไหนละ ข้างล่างเหรอ อืมโอเคเจอละ
Yeah, boy.
อะไรวางระเบิดอะไรน้อง คือก่อน พี่ยังมีอีก perk ครับ perk คนดู เวละ เวละ perk คนดูตา perk ทิปเปล่า น่าจะ perk ทิปนะ โอ้โหไม่เสร็จไปสองเครื่องแล้วผมยังไม่ได้แขวนใครเลยอ่ะเชี่ย แย่จัดเลย เริ่มไม่ไปด่านเกมไม่ประเด็น ส่วนเซอร์มีห้า perk ดิคอตเออใช่ไหม ดิคอต เจ็ด perk เจ็ด perk ไม่ได้ไม่หก perk ไม่ได้ห้า perk perk ปิงอ่ะเรียกว่าปิงปิงทะเลน้ำจืดอ่ะเออ perk ที่แบบ ใครๆก็มีได้อ่ะ perk เนี่ย มาซานตาคลอสผมแจกของแล้ว เอาจริง perk แบบหยีอะบอกเลยมีทั้งผีทั้งเซอร์อะ perk ปิงอะ เออ อยู่ที่ว่าใครจะปิงมากกว่ากันนะ ทำไมกูไม่ตี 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 งงกับตัวเองจังทำไมกูไม่ตีเมื่อกี้ ให้ตายเถอะ น่าจะแพ้ละเกมเนี่ย <laughs> สู้ไม่ได้วะ โอ้โหดูดิเสร็จไปแล้วสามเครื่องผมแขวนได้ครั้งเดียวเองยังไม่เสร็จไปสามเครื่องแล้วอะ ลงแขวนอีกกี่รอบวะมันถึงจะเสร็จสัก10เครื่องเงี้ย มันไม่ออกด่านเกมประเด็นอะด่านเกมแบบตัวเดินตีไม่ค่อยชอบเท่าไหร่อะ คือผมมันจะมาแจกของขวัญไงแต่แบบผมโดนเซิร์ฟแม่งแจก perk Discord ไปอะ เห็นชี้ไปก่อน ไม้ด่านนี้เป็นล้านเออจริงเป็นล้านแล้ว เป๊ะม่วงๆก็คือชนะได้เกมนะจริงๆด่านเนี้ยชนะได้ อย่างนี้คือเรียบร้อยแล้วนะล้มแล้ว คือผมไม่รู้ว่า perk ไม่ใช้ไม่ได้คือแบบมันจะหายไปเลยอะไอ้เชี่ยผมมันก็แบบทะลึ่งไงทะลึ่งแบบใส่มาไงเชี่ย คือจบเลยอ่ะนี่คือแบบ fail มากเลยเกมนี้ ทะลึ่งไงใส่ perk ที่แบบมันไม่ให้ใส่มา ไม่พี่ก็อยากรู้ว่าถ้าเกิดใส่มาแล้วมันจะเป็นยังไงวะแบบมันใช้ไม่ได้ไม่ใช่หรออย่างเงี้ย ปั่นไฟไวเกิน มึงกูไม่ได้ออกประตูหรอ ฮะ กูไม่ได้ออกประตูหรอ ต้องทุบเครื่องข้างบนแล้วอ่ะไม่ได้แล้วแย่ ชวับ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  โอ้โหดูมันเล่นดิคือมันรู้จุด ว่ามันต้องตดไปตรงไหนต่อคือโดดหน้าต่างก็คือจบเลยอะ เนี่ย จบแล้ว เซตเดอะเบสนะเซตเดอะเบสพลิกเกมเมาเซตเดอะเบสอะ ไป เขย่าเขย่าเขย่าขวด อุ้ยช่วยไวเกินช่วยไวเกิน ติดสโลว์ไปซะพวกมึงอะ แตก นี่ไงแจกของขวัญนะอืมแจกของขวัญนะดุดดุดดุดนิ้วกันอืมอร่อย อร่อย อร่อย หืมระเบิด Merry Christmas แย่ Merry Christmas โฮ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  ใช่ไหมสตาร์พูดอย่างงี้ปะโยโฮโฮโฮ เอา เราเจอกันได้ไงเนี่ย ข้างล่างแน่เลยอะผมคิดว่านะ โยโฮโฮโฮ มีใครอยากได้ของขวัญไหมซานตาคลอสมาแล้ว อืม เริ่มกดแต่ยากตัดหน้าว่ะ โยโฮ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  เฮ้ยผมค่าสองได้สองคนได้ถือว่าเก่งมากเลยนะเว้ยจริง คิดดูมีแค่สาม perk อะแล้วก็ perk Discord โยโฮโฮโฮ ควันเหลืองคือควันที่แบบสูดเข้าไปแล้วก็คือแบบ สดชื่นนะ เรียบร้อยน่าจะตายแล้วไม่น่าไหว อยากได้ดาวอังคารเป็นของขวัญครับได้เลยเอาดวงจันทร์ไปก่อนนะดวงจันทร์อ่ะเดี๋ยวผมเสกไว้ <laughs> เดี๋ยวตัดต่อมึง อะไรครับเนี่ย โยโฮโฮโฮ เนาะ เดี๋ยว อูมามิ อูมามิ อร่อยไหมล่ะ ดูดเลือด Survival เฮ้ยมันฮิวเสร็จแล้วว่ะ เฮ้ย กินเดียว <laughs> ข้าวเลยเหรอใช่ มันอร่อยไง เดี๋ยวตัดซิลเอมมี่มากินมั่ง อร่อย จะทำอะไรเราได้เลยลงคอเหรอร้องไห้นะไม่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  ผมไม่ทำอะไรเอมมี่หรอกผมจะปล่อยให้เอมมี่นะ เนี่ยดูลีออนเนี่ยนะ เนี่ย คนนี้คือคนที่ได้ของขวัญของผมไปแล้วเป็นไงเนี่ยเขาแบบมีความสุขมากเลยนะนอนแบบ นอน นอนมีความสุขอะดู เขานอนแบบมีความสุขมากเลยเห็นไหม เนี่ยเขานอนแบบเย้ได้ของขวัญแล้ว สุดหล่อของเราไม่นะ อร่อย คือแบบออกได้ไม่ออกไงติดเล่นไงเราอะประตูมีตั้งสองฝั่งออกได้ไม่ออกนะ แขวนแม่งเลย อืม อืม RPD ใช่ปะเปลี่ยนเป็น RIP ตื้อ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  ซันตาคลอสมาแล้วโอ้โหดูดิมีแค่สาม perk โอ้โห โคตร เก็บสามได้